แต้มแรกครับนะของวันนี้ปลานิล ใสสวยอยู่นะครับผม มาแล้วครับใสเบ็บเลยครับ ใสโบ้เลยครับ โอ้กินสองคันพร้อมกันไม่รู้ว่าคันนั้นจะอยู่หรือเปล่าครับ ใสสวยนะครับแต้มนี้ แต้มนี้ก็อยู่ครับนะ มี3 นิ้วครับแต้มนี้ โอ้2 แต้มครับผมสวยงาม มาอีกแต้มครับผม ใสสวยๆเลยนะครับผม ดูไซส์ปลา มีไซส์ขยับขึ้นมานะครับแต้มนี้ สวยๆนะครับผม โอ้โห2 แต้มหลุดแต้มหนึ่งแล้วครับตะโกกใหญ่ครับผม โอ้มาไงวะเนี่ย ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็มาพบกับผมในช่องของแป๊กพรานปลานักล่าใต้น้ำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็พาท่านผู้ชมเดินทางมาตกปลาหมายคลองธรรมชาติอีกเช่นเคยนะครับผม ครับวันนี้พามาลงเป็นคลอง10ธัญบุรีนะครับผม จุดนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกของผมเหมือนเดิมนะครับผม ก็เดินทางมาถึงหน้าหมายก็ 7:40 นะครับออกสายหน่อยนะครับผม เหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็เดินทางมากับเหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนะครับผม เหยื่อ 1.5 กิโลกรัมนะครับก็ฝากเป็นทางเลือกให้พี่ๆนะที่ไม่ได้ทำเหยื่อตกปลาใช้เองด้วยนะครับผม เหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสหรือว่าเหยื่อตกปลาจ่าเอสก็มีวางจำหน่ายตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับก็ซื้อติดรถไว้ออกหมายไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับเหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนะครับผม ผสมน้ำที่หน้าหมายตกได้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผม สำหรับสภาพอากาศวันนี้ก็มีแดดอยู่นะครับก็มาถึงก็มีแดดอยู่แต่ว่าก็ฝั่งนู้นก็ครึ้มๆนะครับผม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับวันนี้ ก็เดินทางมาสายหน่อยนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปลงเหยื่อไม้แรกกันเลยนะครับไปครับผม
เหยื่อก็ประมาณนี้นะครับ ปั้นออกมาครับ ลูกไม่ใหญ่นะครับผม เหมือนเดิมครับเกี่ยวมันหมูหมักครับ 8:05นะครับผม ไปลงเหยื่อไม้แรกกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับผมปลาหมานครับ กระแหครับผม เพิ่งลงเบ็ดได้2 คันเองนะครับผม เก็บไว้ก่อนนะครับ
ครับในช่วงระหว่างรอปลากินเบ็ดเดี๋ยวผมพาเดินดูสภาพหมายโดยรวมก่อนนะครับผม ครับสภาพหมายโดยรวมนะครับในพื้นที่จอดรถนะครับ รถยนต์ก็จอดสบายนะครับ วันนี้มาลงใต้ต้นไทรใหญ่นะครับผม อยู่ตรงข้ามปั๊มพีทีนะครับผม อยู่คลอง10ธัญบุรีนะครับวันนี้ ก็ยังเงียบอยู่นะครับผม ก็เพิ่ง ได้สายขาวไป3 แต้มนะครับ ลงข้างสะพานสีฟ้านะครับวันนี้ ก็จุดนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกเหมือนเดิมนะครับผม ยังไงก็ไปตามลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือว่ามีไซส์สวยๆให้พี่ๆนาๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าหมาย สามารถลงเบ็ดได้2 ฝั่งเลยนะครับผมแต่ฝั่งถนนใหญ่ก็จะจอดรถลำบากหน่อยนะครับผม ส่วนมากพี่ๆนาๆเขาจะเข้ามาตกฝั่งด้านในนะครับผมฝั่งด้านใน ยังไงก็ไปตามลุ้นกันนะครับ ว่าคลิปตกปลาของธรรมชาติของเราวันนี้จะมีผลงานสวยๆให้นาๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับไปครับ
ตะเพียนอีกแล้วครับนะ สงสัยจะโดนสายขาวแล้วครับวันนี้ อีกแต้มครับผม แต่แต้มนี้ไซส์สวยเลยนะครับผม พอดี มาแล้วครับ แต้มแรกครับนะของวันนี้ปลานิล ใสสวยอยู่นะครับผม มี4 นิ้วนะครับแต้มนี้ สวยงามครับผม 9:25นะครับประมาณนี้นะครับผมสวยๆเลย มาแล้วครับใส่เบ็บเลยครับใส่โบ้เลยครับ โอ้กินสองคันพร้อมกันไม่รู้ว่าคันนั้นจะอยู่หรือเปล่านะครับ ใส่สวยนะครับแต้มนี้ แต้มนี้ก็อยู่ครับนะ มี3 นิ้วครับแต้มนี้2 แต้มครับผมสวยงาม มาอีกแต้มครับผม ไซส์สวยๆเลยนะครับผม ดูไซส์ปลา สุดยอดครับผม ตะเพียนครับผมแต้มนี้ 10:50นะครับผมปลาก็เงียบมากเลยนะครับผมกินห่างนะครับผม ช่วงลงเบ็ดแรกๆก็เหมือนจะกินเรื่อยๆอยู่ครับ พอหลัง9 โมงมาหา10 โมงกว่าๆนะครับเกือบ11 โมง 10 โมงกว่าๆก็เงียบนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แต้มครับผม ตะเพียนครับผม เก็บไว้ก่อนนะครับ ใส่ผ่าหลังแดดเดียวนะครับผมทำปลาเกลือได้นะครับผม ประมาณนี้นะ ตะเพียนอีกแล้วครับนะ โอ้เจอสายขาวถล่มเนี่ยครับวันนี้ 5:30พอดีนะครับผม5 โมงเช้านะครับ 5:30โอ้ ผมก็จะใช้เวลาตกสักประมาณ บ่าย 2ถึงบ่าย 3นะครับผม ก็จะ กลับนะครับเพราะว่าเย็นนี้ต้องทำงานนะครับผม ไปตามลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปตกปลาคลองธรรมชาติของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ มาอีกแต้มครับผม มีไซส์ขยับขึ้นมานะครับแต้มนี้ สวยๆนะครับผม โอ้โห2แต้มหลุดแต้มหนึ่งแล้วครับตะโกกใหญ่ครับผม โอ้มาไงวะเนี่ย เฮ้ยสวยเลยคันนั้นไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับไปลุ้นกันนะครับ ยอมนะครับวันนี้ <laughs> ดูครับไซปลา เก็บไว้ก่อนนะครับผม เกี่ยวหลังนะครับแต้มนี้ นะเขาตกข้างๆก็มาตั้งแต่เช้าก็ เพิ่งได้ปลานิลแต้มเดียวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสายขาวพวกตะเพียนพวกกระมังนะครับผม ก็ไปตามลุ้นกันอีกสักประมาณ ชั่วโมงนะครับผม ว่าจะมีผลงานเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผมก็ทยอยเก็บเบ็ดไปด้วยนะครับเพราะว่าเย็นนี้ต้องทำงานนะครับผมประมาณนี้นะครับ มาอีกแต้มครับนะยังมีส่งท้ายอยู่นะ แต้มนี้เป็นปลากระมังนะครับผมไซส์ดีนะครับผม ครับก็สรุปผลงานปลารวมคลิปตกปลาของธรรมชาติของเราวันนี้นะครับหรือคลอง10ธัญญะนะครับผม ก็ถือว่าพอได้กับข้าวนะครับผม ได้ปลานิลไป4แต้มนะครับ แล้วก็ตะโกกหลงมาไงไม่รู้ครับตัวใหญ่เลย1แต้มที่เหลือก็จะเป็นพวกกระมังแล้วก็พวกไอ้ตะเพียนกระแหนะครับผม ก็ถือว่าพอได้กับข้าวนะครับ ปลาผมก็จะเอากลับหมดนะครับผม เดี๋ยวเอาไปทำแดดเดียวนะครับผมทำปลาแดดเดียวนะครับ ปลานิลไซส์สวยๆอยู่นะครับสำหรับจุดนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปตกปลาคลองธรรมชาติของเราก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าพอได้กับข้าวนะครับสำหรับ เปิดหมายใหม่นะครับผมจุดนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกเหมือนเดิมนะครับผม คลอง10ธัญบุรีนะครับผม ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เก็บเป็ดเก็บอะไรเสร็จก็ตอนนี้ก็ บ่ายโมง30นะครับผม ก็จะได้กลับไปพักผ่อนนะครับเย็นนี้ต้องทำงานนะครับผม ผลงานอาจจะไม่ได้เยอะนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆนะและ FC ใหม่ FC เก่านะครับที่คอยติดตามผมมาตลอดนะครับ คลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมหรือพี่ๆนะๆไปตกปลาที่ไหนหรือไปหาปลาที่ไหนก็รอติดตามชมกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหาปลาเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับครับสวัสดีครับ